สวัสดี คุณงามความดี คืออะไร คุณงามความดี คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ คุณงามความดี คือสิ่งที่ทำให้คนอยู่เป็นสุข คุณงามความดี คือทำให้ครอบครัวมีความสบาย คุณงามความดีคือทำให้บุคคลผู้นั้นได้รับความสบายด้วย คุณงามความดี เป็นสิ่งที่โลกต้องการ แต่ว่าทำไม อธรรมที่เรียกว่าไม่ใช่คุณงามความดี มันจึงเจริญงอกงามขึ้นมาอย่างหนัก ยิ่งนานไปนานไป อธรรมต่างๆก็ยิ่งมีฤทธิ์แผงฤทธิ์ เพื่อที่จะ คุมหมู่คุมสมัครพรรคพวก คุมพวกที่เรียกว่าพวกอาธรรมมากขึ้น เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่า พระพุทธเจ้าแสดงว่าคนเราเนี่ย มีกิเลสอยู่สามกอง ที่ทำให้ เกิดอธรรมขึ้น คือความโลภความโกรธความหลงแต่ทั้งหลาย ความโลภความโกรธความหลงสามอย่างนี้ จะเป็นสิ่งที่ทำให้ คนเห็นผิดเป็นชอบ เพราะอะไรเพราะว่าความโลภนี่มันไม่มีประมาณได้เท่านี้ก็จะเอาเท่านั้นได้เท่านั้นก็จะเอาอีก เอ่อเมื่อเป็นเช่นนั้น ยิ่งเอาเข้าไปเท่าไหร่ความโลภเกิดขึ้นมาเท่าไหร่ อธรรมก็เกิดมากขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่แต่ว่าความโลภและยังมีความโกรธอีก ความโกรธก็คือความอาฆาตความพยาบาทอาฆาตจองเวร ในเมื่อ เอ่อคนอื่นทำให้เราอย่างนี้เราก็จะต้องทำให้คนอื่นได้รับความทุกข์สามเท่าสี่เท่า ทีนี้ ความโกรธเนี่ยกลัวมันจะหายไปด้วย ถ้ามันหายไปโว้ยเสียดายมากอยากจะให้ความโกรธนี่มากๆเข้า ก็เหตุเพราะความโกรธความอาฆาตพยาบาทจองเวรนี่เอง มันทำให้เกิดความวุ่นวายในโลกก็เรียกว่าอันนี้เรียกว่าอาธรรม แล้วก็ยังมีกองใหญ่อีกกองหนึ่งก็คือความหลง ความหลงนี่เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ อย่างคนที่โกงกินสารพัดเนี่ยก็หาว่าคนนั้นเป็นคนดีนี่คือความหลง ในฐานะที่ คนเนี่ยผิดศีลธรรมอย่างนั้นผิดศีลธรรมอย่างนี้ แต่ว่าขอให้เราได้รับผลประโยชน์ก็แล้วกัน ก็ถือว่า ผิดศีลธรรมก็ช่างมัน อย่างนี้เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิที่เกิดขึ้นมาแก่มนุษย์เนี่ย ยากที่จะลบเพราะว่าเกิดขึ้นมาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงเราวันตายไอ้โมหะตัวนี้มันก็อยู่ในตัวของคน เพราะเหตุนั่นเองที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แนะนำให้พวกเราลดระดับ เราไม่สามารถที่จะกำจัดมันหมดได้ความโลภเราไม่สามารถที่จะกำจัดมันหมดได้ความโกรธความหลง แต่เราลดระดับพวกนี้ให้มันต่ำลงไป ให้มันมีอำนาจน้อยลงไป นี่แหละสมควรจะทำกัน แต่เราก็ไม่รู้จักทำ ก็จะทำไมถึงเราจะทำไม่ได้ ต้องทำได้ในเมื่อเรามีมนุษยธรรมอยู่ในตัวเราแล้ว เราก็สามารถสร้างคุณงามความดีเราเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นเครื่องประดับเมื่อเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นเครื่องประดับแล้ว เราก็ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา ทานศีลภาวนา นี่แต่ตัวสำคัญที่สุดก็คือตัวภาวนาตัวสำคัญที่สุดก็คือตัวสมาธิทำไมถึงว่าสำคัญเพราะว่าสมาธินี่ไปอยู่ที่องค์มรรคแปดมรรคแปดนั่นก็คือหนทางกลาง หนทางที่จะทำให้คนเกิดความสำเร็จละความโลภความโกรธความหลงได้ นี่คือหนทางเพราะฉะนั้น มรรคแปดข้อที่แปดที่ว่าสัมมาสมาธินั้น ก็คือสร้างสมาธิให้เกิดพลังจิต เมื่อเกิดพลังจิตขึ้นมาแล้วก็สามารถควบคุมจิตใจของเราได้ นี่ตรงนี้ต้องสำคัญ เราช่วยกันพากันประกาศสมาธิให้กว้างขวาง สมาธิก็เป็นสิ่งที่ไม่ยาก เมื่อเรารู้จักหนทางแล้วมันง่ายนิดเดียว ที่สามารถจะสร้างพลังจิตขึ้นมาได้ อารมณ์ที่เกิดขึ้นมากๆเขาเรียกว่าจิตไม่เป็นสมาธิ พอทำสมาธิก็นึกพุทโธคำเดียว อารมณ์ทั้งหมดก็เหลืออันเดียว เมื่อเหลืออันเดียวจิตมันก็เป็นหนึ่ง เมื่อจิตเป็นหนึ่งจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิ จิตก็ผลิตพลังจิต ผลิตพลังจิต พลังจิตก็แทรกซึมลงไปในที่จิต เมื่อแทรกซึมลงไปในที่จิตก็ฝังไว้ที่จิต แล้วก็เป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมา เราทำครั้งที่สองที่สามเราทำครั้งที่หลายครั้งขึ้น พลังจิตเหล่านี้ก็เพิ่มตัวขึ้น เมื่อเพิ่มตัวขึ้นมามากแล้วก็สามารถควบคุมจิตใจได้ ความโลภมันเกิดขึ้นก็ลดระดับลงได้ ความโกรธเกิดขึ้นก็ระงับก็ระงับ ลดระดับลงไปได้ ความหลงโมหะ ไอ้ตัวโมหะเนี่ยตัวสำคัญมันก็ลดระดับลงไปได้ เพราะว่าเมื่อทำสมาธิแล้วหูตามันจะสว่างขึ้น ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำสมาธินี่หูตามันไม่สว่างขึ้น เพราะว่าพลังจิตไม่มี เหมือนกันก็เครื่องไฟฟ้าอย่างเงี้ย เครื่องทำไฟฟ้านี่หมุนไม่เร็วพอมันอ่ะมันไฟมันไม่ออก หมุนเหมือนกันแต่มันได้เพียง ร้อยรอบพันรอบมันก็ไม่เป็นไฟ ถ้ามันหมุนถึง พันรอบหกพันรอบอะไรอย่างนี้มันก็เกิดไฟ นั่นคือพลัง เพราะฉะนั้นทำสมาธิเมื่อมีพลังแล้วมันก็เกิดไฟ เมื่อเกิดไฟมันก็สว่าง เมื่อสว่างตาก็เห็นอ๋อ ไอ้นี่มันเป็นของไม่ดีนี่มิจฉาทิฏฐิ พากัน คิดว่าการที่ทำให้ผิดศีลธรรมเนี่ย เมื่อผิดศีลธรรมเนี่ยมันคืออะไร คือความไม่สุจริตไม่ยุติธรรม ความไม่สุจริตที่เกิดขึ้น สามารถที่จะ เขาเรียกกันภาษาปัจจุบันเขาว่าคอร์รัปชันอะไรเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ เมื่อคอร์รัปชันขึ้นมามากๆเราก็มีพวกมากๆเราก็เลยมิจฉาทิฏฐิกันใหญ่ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายพากันมาทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเถิด คือมารักพยายามทำสมาธิให้เกิดพลังจิตแล้วพลังจิตก็สามารถควบคุมจิตใจได้ เมื่อควบคุมจิตใจได้แล้ว ก็สามารถที่จะลดระดับความโลภความโกรธความหลงได้อย่างที่มีประสิทธิภาพ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดี
สาธุ